โอ้ยเหรอ ตามมาเลย
เกือบเอาชีวิตไม่รอด
ปลอดภัยจ้ะ
ปลอดภัยแล้ว
พี่พาหนูมาไหนอะ
ไม่เป็นไรนะ อาม่า อาม่าครับ
โอ๊ยเรียกตัวมาทุกวันเลย
อ้าวผมนับถือเป็นญาติผู้ใหญ่อะ
ไม่ต้องมานับถือ
ทำไม
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวคุณเพราะว่าที่นี่เราจะบอกให้
อ่า
ที่นี่
ที่ไหนคะ
คือซ่อง
ซ่อง
ครับผม
ครับ
พี่พาหนูมาเป็นกะหรี่เหรอ
โอ้ย
ไม่เอาอายุมากไม่รับ
<laughs> ไม่ใช่บอกเขาไปก่อนว่านี่ซ่องโจร
เออต้องโจร
ครับผม
เหรอ
ใช่ไหม
ห้องโจรเหรอ
ต้องโจรแต่ว่าเป็นโจรเป็นโจรที่เป็นคนดีอ่ะงงไหม
โจรยังไงเป็นคนดีอะ
ที่นี่คือซ่องโรบินฮูด
ซ่องโรบินฮูดหมายความว่าปล้นคนรวยมาช่วยคนจนเงี้ยเหรอ
รู้ไง
เออใช่
อันนี้คือซ่องคนดีครับเราไม่ทำร้ายคนดี
เราไม่ทำร้ายผู้หญิง
แต่ ทำร้ายเธอ
แต่ว่าเราอะ ข่มขืนผู้หญิงนะ แต่เธอรอด
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน
ป้าครับฟังผมให้ดีนะฮะ
นี่อะ
ฮะ
ฟังป้าก่อนได้ไหม
ว่า
ถือซะว่าทำบุญ
ทำบุญ
อืม
เอางี้นะป้านะเชื่อผมนะคำเดียวเลย
ว่า
เก็บแรงไว้ตดเถอะครับ
ผมไม่ทำป้าหรอกเพราะว่าป้าเป็นคนไม่สุภาพ
ทำไมถึงไม่สุภาพป้ายังไงไม่สุภาพป้าเป็นคนพูดเพราะ
ผมผมไม่ชอบคนนั่งชันเข่า
ป้าไม่เคยนั่งไม่เรียบร้อยแบบนั้นนะคะ
หายเขาไม่ได้ชันเข่านะนมเขา
เอานม
มึงบ้าปะเนี่ย
นมเหรอ
นมจะนมอันนี้นม
นึกว่าทำอย่างนี้
ป้าคนอะไรเขาจะหน้าอย่างนั้นล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ยเอ้ย
เนี่ยชอบแอบมองนมอ่ะ
พี่ เราพาผู้หญิงมาที่ซ่องโจรเราแล้วอะ
อ่าฮะ
อยากให้น้องเราเห็นว่า
น้องเห็น
ไอ้วันนึง
ไอ้วันน่ะ
เออ
รอให้เขาดูอีกคนนึงดีกว่า
เออ คุณไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวที่นี่คือซ่องโจรแต่เป็นโจรดี
ใช่
โจรดีจริงใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ทำอะไรใครไม่งั้นผมจะช่วยคุณมาทำไมอะ
จริงเหรอเพคะไม่ขอ
ซ่องโรบินฮูดจ้ะ
เฮ้ย
หม่อมฉันคิดว่าอยู่ในนี้ปลอดภัยกว่าข้างนอกแน่นอนเพคะองค์หญิงอยู่นี่ก่อน
ไปตามไม่วัน
ไอ้วันยังไม่เคยเจอผู้หญิง
เออ
เดี๋ยวจะตามไอ้วันมาให้วันดูว่าผู้หญิงที่มาเนี่ยจะจะมาดูว่าจะบอก
มึงพูดอะไร
แอคโคมันตีอะเท่เท่
เขาตัดเอ็กโคออก
แล้วก็ออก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 
เอ็กโคไม่ดีเลย
ดีเลยเลย
พอแล้ว
พอแล้วเลย
ไม่ต้องเล่นอะไรเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
โอ้ยเหี้ย
ตัดตัดตัด
อะไรเนี่ยเหรอ อะไรเนี่ย
เออชอบชอบชอบเดี๋ยวไปตามพี่ชายน้องชายก่อน
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะที่ช่วยฉันเอาไว้
วันเว้ยวัน
มาเจอโจรดีไม่ใช่โจรใจร้าย
วัน
นั่นน่ะสิเพคะถือว่าดวงดีของเรา
อะไร อะไรพี่อะไรกำลังทำกับข้าวอยู่นะหิวข้าวไง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย เฮ้ยอะไรมีอะไรเนี่ย
พี่นี่นี่เรื่องของเรื่องวันเนี้ยไปออกปล้นกับพ่อมาเว้ย
แล้วเป็นไงอ่ะ
เจอผู้หญิง
ไปปล้นไปเจอผู้หญิง
ใช่
เออ
แล้วไงอ่ะ
อยากให้มึงเห็น
อยากให้เห็นผู้หญิงที่ไม่ใช่แม่ตัวเองอะ
เฮ้ย ไม่เอาหรอกเดี๋ยวแม่ว่าเอา
อืม
เดี๋ยวฉันไม่อยากเจอ
กูให้ดูเฉยๆยังไม่ได้ให้เอา
เห็นเลยเห็นเลย
เฮ้ย นั่นแหละฉันไม่อยากเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ดู
ไม่ดูไม่ดู
เฮ้ยแกก็รู้ว่าฉันไม่เคยออกนอกซ่องโจรถูกไหม
เออ
นอกจากแม่แล้วผู้หญิงคนอื่นไม่เคยเห็นเลยเพราะฉะนั้นฉันไม่อยากดูไม่เอาแล้วไป
เออนี่แหละคนนี้แหละ เฮ้ย
เฮ้ยฉันไม่ขอเธอนะฉัน
เชื่อ เชื่อพี่เธอนะตะวัน
ฉันกลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่เอา
ผู้หญิงน่ะไม่ได้เลวร้ายเสมอไปอย่างที่แม่เขากลัวหรอกเว้ยนะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวแม่ว่าเอา
เองจะเจอเลยหรือว่าจะรอมัน
รอใคร
รออเบลอะ
ไม่รอใครฉันไม่อยากเจอด้วยฉันไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป งั้น ไปไปไปดูผู้หญิงดูผู้หญิง
เดี๋ยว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 
ดูผู้หญิงดูผู้หญิงเฮียเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยน้องคนนั้นไปไหนแล้ววะ พ่อ
เฮ้ยอะไรอะ แกพาใครมาเนี่ย
ไปไป รับตังค์ก่อน
นี่ มีอะไรกันเหรอ
ตกใจสิ
นี่
เขาบอกว่าเธอเป็นมาเฟีย
อุทานซะแทบเอาหน้า
เปียอะไรมันบอกเฮียนี่แหละ มึงใจ
พี่ไม่เอากลัวเห็นไหมเนี่ยคนแรกหน้าแก่
ไม่ใช่คนนี้
ไม่ใช่ไม่เอาอย่ารู้
มึงอุทานซะเขาแทบเอาหน้าซุกใต้ฐานพวกแก่เลยอะ
วิ่งหน้าแก่กว่าแม่ฉันอีก
เขาแก่แดดมันแรง
เราไม่เอา
ไม่ใช่คนนั้นมีคนหนึ่ง
อีกคนนึงก็ไม่เอาแล้ว
อันนี้หนึ่งไปดูหน่อย
ไม่ดู
ไปดูหน่อยมึงเชื่อกูเถอะ
ผู้หญิงก็ ไม่ ถูกว่า
เป็นไงเอาไหม
เอาก็เอาวะ
นั่นไง
ชอบ และกำลังหาที่ลงอยู่ด้วยเมียท้อง
เอาแล้ว
เอามึงมาล้วงอะไร
เอ้ย
หายนี่พร้อมลบตลอดเลยมั้ง เออ
เออเออเออ
ไอ้วันงานช่วยเล่นกันปางตายเลยเหรอ
งงยืนใกล้อะ
ไอ้วัน
อะไรเขาแค่แต่แต่เองมันกระเด็นขนาดนั้น
ก็เล่นงานช่วยงานนี้แล้วก็เอาเงินไปช่วยงานมึงไง
เออ
ตกใจอะไม่เคยอะ
ปกติวันที่รับค่าตัวไม่แรงกันขนาดนี้นะวัน
อยู่พอดี
ไม่มึงไปพูดอะไรหรือเปล่าแล้วเขาเคืองอะไรหรือเปล่าพี่บิ๊กอะ
พี่ใครอะ
ฮะ
ใครอะ
ไม่รู้เหมือนกัน ฉุดมาก่อน
ไม่รู้
เห็นว่าสวย
บ้าไปจุดเขามาได้ไง
เอ้าช่วยเหลือเขาไง
ตำรวจตามมาจับทำไงอะ
มึงชอบเขาไหมล่ะเรื่องตำรวจเดี๋ยวค่อยว่ากันชอบเขาไหม
จับ
นะ เอาชอบมึงเป็นอะไรไก่โฟกปะเนี่ย
เขินเขิน
เออมึงก็บอกเด็กชอบแต่มาจับจับจับมึงบ้าเปล่า
ชอบแต่ไม่เคยผู้หญิงจีบไม่เป็น
ขอจีบไม่เป็น
ทำไง
เดี๋ยวกูสอนให้
ทำไงอะ
ร้องเพลงสิน้อง
ผมร้องเพลงไม่เป็น
เดี๋ยวกูสอนให้เดี๋ยวมึงทำลิปซิงค์ดีกว่า
เอาแอคโคไหม
เล็บ
มึงไม่ต้องเอ็กโคแล้ว
ไม่แอคโค
ลิปซิงหมายถึงว่าฉันทำปากเฉยๆเออได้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 
ทำไปเฉยเดี๋ยวพี่ทำเสียงเอง เจ๊ พี่ลมพร
เจ๊ เจ๊อะเจ๊เหรอ
เจ๊แหละ
โอ้ยมึงเอาลิเกมารุ่นเดอะเลยนะ
เอาพี่ลมพรเขาดัง
เขาดังใช่ไหม
นี่ผมมองหน้าเจ๊แล้วเจ๊เนี่ยสะเทือนไปยังคอหอยเลยเจ๊น่าจะเสียงดี เดี๋ยวเจ๊ร้องเพลงคู่กับผมนะลิปซิงค์ให้น้องหน่อย
ได้เรื่องนี้เจ๊ถนัด
แน่นะ
แน่
ไม่น่าจะเสียงดีนะเจ๊เนี่ย เอางี้
มันมันตาถึงมาก
ร้องเพลง
เดี๋ยวหนูจะร้อง
อืม
ลิปซิงค์ให้ได้จ้ะ
เออ อันดับแรกเลยก่อนจะจีบเขา
ทำท่าทำทาง
มึง เราพูดเจ๊เขาไม่ได้ยินหรอกเพราะหูแกไม่ค่อยดี
ฟังด้วย ใช่
ทำไงทำไง
ก่อนที่จะเข้าไปคุยเขาต้องจ้องตาก่อน
จ้องตา
เออมึงจ้องเลย
เอาจ้องเลย
จ้อง
จ้อง
ไอ้ไอ้จ้องไอ้หวานกูเขินนะ
แน่
โอ๊ย
จ้องเขาจ้องผู้หญิง
หายจ้องขนาดนี้จะกินขี้กูไง
ไม่เคยจ้องใคร
มึงจ้องเขาโน่น
แล้วก็ไม่บอก
นางเอกตาตะละโอ โอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยนี่เข้ามาอีกแล้ว
อย่าเข้าไปดีนั่นสิง
จ้องยังไง
จ้องแบบด้วยความรัก
มันเป็นไรกลัวกูมันจัง
เออจ้องด้วยความรักมองตาเขา มองหวานอีกนิดนึงเออเหมือนเห็นนี่กิฟเดินมาน่ะ
เหี้ย
อีจิ๊บเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงมึงไง
อีจิ๊บเหรอ
อ่ะร้องเพลง
มันร้องไง
แสงจันทร์นวลผ่อง นภาพราวพางดังทองเมื่อมองแล้วสุขอุรา
มองหน่อย ไปด้วย อ่า
เดือนสวยสว่างพรางตา
เขาเลอเหรอ
ฟ้าชื่นชีวา จันทราจุพีทุกคื
เหมือนแกนั่งมอไซค์ร้องนะ
น เห็นนภาสมรัก
เสียงดีมากเลย
สุดยอด
หวั่นใจนักแกล้งรักไว้ ไม่ชู
ต่อเสียงยากที่ผายเลย ไม่ต้องกลัวเป็นอื่นรักพี่มีแต่ชื่นชื่นรักเรื่อยไป อ๋อง่อยแดกแล้ว
โอ้ยในถ่ายรูปไม่ห่วงเลยโอ้ยกูไปก้อยกินแล้วพี่
ผมบ้าปะเนี่ย
อะไรเริ่มง่อยกินแล้วเนี่ยมันอะไรก็ไม่รู้ดุดันไป
ไม่ได้มันไม่ได้ในวันอย่างนี้เดี๋ยวกูเคลียร์ทางให้ เจ๊
เมื่อกี้ร้องยาวไปเจ๊จำเนื้อไม่ได้
โอ้ร้องยาวไป
เจ๊จำเนื้อไม่ได้
เจ๊รู้ตัวไหมว่าเสียงเจ๊ไม่ไม่คู่ควรกับไมค์เลย
เฮ้ยทำไมอะพูดคนแรกเลยเนี่ยไม่เคยมีใครพูดกับเจ๊แบบ
เอางี้ดูกาเจ๊เดี๋ยวเราไปคุยข้างหลังเนาะ
ฮะ
หลีกทางให้น้องมันคุยกันเนาะ
ได
ไปเดี๋ยวผมพาไปสอนร้องโดเรมีฟาซอน
้ โดนะโด
โด
ไหมโด
โดเรมี
โดสิโดโด โดโดหรือยังโดโดโดไหมโด
โด เอ้ยไม่ไปแล้วนะอีนี่จังไรวะ
แน่
เขาเทียบคีย์อยู่
เฮ้ยไปเจ๊
โดโดเรมีฟาซอนโด
โอ้โห
หนูมีอะไรจะถามอ่ะ
โอ้โห เครื่องทวินแคมสิบหกวาล์ว
อะไร
อะไรครับเนี่ย
หนูมีอะไรจะถาม
อะไรครับ
ในซ่องโจรทั้งหมดเลยเนี่ย มีกี่คน
สามสิบคนได้
สิบคน
แล้วมันจะเป็นมันชิบหายอะไรวะ
สามสิบคนมึงยังไม่มันชิบหายอีกเลย
หมายถึงอะไรอ่ะ
หมายที่มึงคนเลือกโอ่งราชบุรีเนี่ย
สามสิบคนไม่พอเขาเลยนะ
ไม่พอแล้วกูจะมี มีความหมายอะไรเข้ามันวะเนี่ย
หมายถึงคนคุยเปล่า
เชิญเชิญ
เฮ้ย หายมัวจะคุยกัน
ทำไมอ่ะ
นู่นรีบไปดูก่อนพ่อได้กับตะเมคินแล้ว
เฮ้ย
ดูดู